พอดีผมชอบเรื่องของการแลกคู่นอนนะคะแต่ไม่อยากให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกตัวแต่แฟนผมเนี่ยสืบทราบมาแล้วว่าเธอก็ชอบเหมือนกันอยากขอคำแนะนำจากคุณหมอว่าเราควรจะทำยังไงหรือว่าเราควรจะต้องรักษาไหมเพราะความชอบของสองเราเนี่ยมันวิปริตพิสดารหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยผมอยากให้ภรรยาผมเนี่ยโดนกระทำความชอบแบบนี้เนี่ยควรปรึกษาได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะการแลกคู่นอนนั้นก็เป็นเรื่องนะคะเป็นเรื่องในฝันหรือว่าเป็น imagination ของหลายๆคนนะคะตอนเป็นวัยรุ่นก็รู้สึกโอ้บางทีมีความคิดฝัน
ค่ะ
ว่าจะต้องถูกข่มขืนอะไรก็มีนะนอกต่างเป็นแต่เป็นเพียงแต่
ค่ะ
คิดมันไม่เป็นไร แต่พอปฏิบัติเนี่ยมันมีปัญหานะคะ
อืม
จริงๆก็คงมีชมรมแลกคู่นอนกันอยู่แต่ว่าต้องระมัดระวังการติดโรคอย่างมากแล้วก็ต้องระมัดระวังการหลอกลวงรวมถึงการใช้ผลประโยชน์ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอต่างๆนะคะก็คือสรุปข้อที่1ถ้ามันเป็นรสนิยมและคุณสองคนเห็นด้วยว่า เราโอเคทั้งคู่อันนี้ ก็คงมีชมรมมีอะไรที่สามารถแลกได้ซึ่งก็คงไม่ค่อยถูกเหมือนที่คุณบอกวิปริตนั่นแหละก็คือนะคะที่ชัญวลีไม่ได้ว่าวิปริตนะคะชัญวลีพูดตามที่พูดก็คือว่า
อืม ค่ะ
อาจจะมีความต้องการไม่ได้เหมือนคนอื่นเนี่ยนะคะแต่ถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนตนเองก็โอเคนะคะอันที่สองก็คือต้องระมัดระวังการสูญเสียทรัพย์สินหรือว่าชื่อเสียงโอ้โหมากมายเลยนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือการติดโรคต่างๆแล้วก็การหลอกลวงนี่เจอได้เยอะก็คืออีกฝ่ายไม่ใช่คู่นอนจริง
ค่ะ
ก็อยากจะมานอนกับฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาซึ่งภรรยาของคนอื่นซึ่งไม่ได้มีคู่นอนหลายคนแต่เอาคู่นอนที่ไปจ้างมาหรืออะไรมาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะก็เรื่องเหล่านี้นะคะถ้ามันเสียหายแล้วมันจะคืนกลับยากนะคะ
รักคืออะไร